ครับก็สวัสดีนะครับ พบกับผมเดียว Investor นะฮะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการเทรดยังไงให้ปลอดภัยขึ้น แล้วก็เทรดยังไงให้การเทรดมันดูง่ายขึ้นนะครับ คลิปนี้อยากให้ทุกคนนะครับ ดูให้จบเลยนะตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ห้ามข้ามแม้แต่วินาทีเดียวเลยนะครับนะเพราะเป็นเนื้อหาสำคัญที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับนะก็ก่อนเริ่มคลิปนะครับ มีการโปรโมทโฆษณานิดหนึ่งนะครับนะผมมีสอนกลยุทธ์ใหม่นะครับกับเทคนิค Upgrade Area นะครับผสมกันนะครับเป็นคอร์สเดียวแล้วนะครับ อยู่ในวันที่ 2 มิถุนายน 2566 นี้นะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะเข้ามาเรียนนะครับ เป็นเรียนออนไลน์นะครับนะผ่านโปรแกรม Zoom ก็สามารถติดต่อมาที่เพจ เดียว Investor ตรงนี้ได้เลยนะครับนะฮะ อ่ะโอเค มาเริ่ม เรื่องของการเทรดแล้วก็การวางแผนการเงินกันนะครับนะฮะ ก่อนอื่นผมขออนุญาตไปในเรื่องของการวางแผนการเงินก่อนนะครับ หลายๆคนที่เข้ามาสอบถามผม หลายๆคนที่เข้ามาตั้งคำถามว่าเทคนิคของคุณเนี่ยหรือคอร์สของคุณเนี่ยสามารถทำให้ผมทำกำไรได้วันละ 10% ได้ไหมนะครับผมมีทุน 100 ทำวันละ 20 เหรียญยากไหมนะครับถ้าใช้ Upgrade Area อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ผมก็จะบอกว่าเดี๋ยวก่อนครับ นะฟังผมอธิบายนิดนึงก่อนนะครับนะการที่เราจะทำกำไรให้ 10% 20% นั้นเนี่ยเราต้องกลับไปถามตัวเองก่อนว่าแค่ 1% เนี่ยเราทำได้หรือยังนะครับแล้ว 1% เนี่ยเราเคยลองทำหรือยังนะครับนั่นหมายความว่าทุกคนที่มีเป้าหมายหรือความคิดที่แบบว่า ฉันต้องการเก็บ 10% 20% เนี่ยก็คงไม่ยากหรอกมั้งนะครับ นะถ้าฟังผมพูดคลิปนี้จบอาจจะดูว่ามันยากก็ได้นะครับอ่ะมาอธิบายแผนนี้เลยนะครับแผนนี้นะครับก็คือช่องนี้คือเรื่องของวันที่นะครับวันที่ 1 2 3 4นะครับเราก็เรียงวันไปนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นวันเดือนปีนะครับเริ่มต้นวันไหนเดือนไหนปีไหนก็ใส่ข้อมูลไปนะครับ ส่วน profit นะครับตรงนี้ผมคิดเป็น เปอร์เซ็นต์นะครับนะอย่างเช่นเป้าหมายคือแค่วันละ 1% แล้ว 1% เนี้ยจะเก็บ 1% เนี้ยทุกวันเลยนะครับของพอร์ตนะครับหมายความว่า อย่างเช่นทุนผม 1,000 ใช่ไหมครับ 1% วันนี้ผมต้องเก็บ 10 นะครับพอผ่านไปวันที่2นะครับเงินในพอร์ตมีอยู่ 1,010 เหรียญแล้วนะครับก็ต้องเก็บ 1% ของ 1,010 ก็เป็น 10.1 อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับนะส่วนช่องนี้นะครับมันจะบอกถึงการเติบโตของพอร์ตเราว่าเนี่ยผ่านมาสมมติผ่านมา10วันแล้วเนี่ย ถ้าคุณผ่านมา10วันนะครับพอร์ตของคุณจะโต 10.5% นะครับอันนี้เป็นการคิดแบบดอกเบี้ยทบต้นนะครับนะฮะ ก็ ทุน 1,000 คุณก็จะกลายเป็น 1,100 นะครับโดยประมาณนะครับก็คือเติบโตมา 10% นะครับ นะรู้ไหมครับแค่ 1% เนี้ยก็ทำให้เรา เป็นผู้เทรดที่โอ้โหเก่งมากๆคนหนึ่งได้เหมือนกันนะแค่ 1% เองนะครับที่คุณคิดบอกว่า 10% คุณทำได้ 20% คุณทำได้ใช่ไหมผมขอท้าแค่ 1% ก็พอทำ 1% ให้ได้ก็พอนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเลย แค่วันละ 1% นะครับทำเรื่องง่ายที่สุดก่อนนะครับถ้าคุณทำได้ผ่านไป1ปีนะครับ โดยการเก็บวันละ 1% นะครับเงิน 1,000 ดอลลาร์ของเราจะกลายเป็นเงิน 37,000 นะครับนั่นเท่ากับว่าเงิน 30,000 กว่าบาทของเรานะครับในตอนนั้นผ่านไป1ปีจะกลายเป็นเงินล้านกว่าบาทแล้วนะครับมันไม่ธรรมดานะครับนะแล้วก็การเติบโตคิดเป็น 3,678% เลยนะครับถือว่าเติบโตเยอะมากๆถ้าผมเป็นนักลงทุนใช่ไหมครับอย่างเช่นลงทุนในคริปโตหรือลงทุนในหุ้นนะครับผมหวังแค่ว่า ผมลงไป1ล้านบาทผมขอแค่ปีละ 10% 20% แบบปลอดภัยเนี่ยผมก็โอเคแล้วนะครับนะฉะนั้น ถ้าเราลงไปล้านหนึ่งเนี่ย 20% 30% ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับในการลงทุนทั่วไปนะครับหรือนักลงทุนทั่วไปนะครับถามได้เลยนะครับทุกท่านที่เป็นนักลงทุนอยู่นะครับแบบ invest แบบหลักเยอะๆนะครับแบบล้าน10ล้านอะไรเงี้ย เราหวังแค่ 10-20% ก็พอนะครับแต่เราจะไปเน้นเรื่องของความปลอดภัยเท่านั้นเองนะครับนะแต่นี้ พอเป็นการเทรด IQ Option นะครับมันก็ถ้าคุณจะลดความปลอดภัยลงไปนะครับนะมันความปลอดภัยมันน้อยกว่าอยู่แล้วครับน้อยกว่าการลงทุนสินทรัพย์ด้านอื่นอยู่แล้วนะครับเราก็ไปเน้นเปอร์เซ็นต์ที่มันสูงได้นะครับนะก็เป็น 1% ต่อวันนะครับนะถ้าทำครบ1ปีก็จะกลายเป็น 3,000 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างที่บอก นะทีนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่า 1% เนี่ยมันเยอะเกินไปใช่ไหมครับเราลองปรับตัวเลขดูไหมครับเป็น 0.5% ดูซิต่อวันนะครับ ถ้าผ่านไป1ปีนะครับเราจะมีกำไรเท่าไหร่นะครับนะ เลย ก็จะได้มาประมาณ 6,000 นะครับ 6,000 เหรียญนะครับกำไรก็ประมาณ 5,000 กว่าเหรียญนะครับนะหรือคิดเป็นการเติบโตอยู่ที่ 517% นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่ดีก็ยังเยอะมากอยู่ดีนะครับนะดังนั้นถ้าคุณลงทุน 1,000 เหรียญถ้าคุณเก็บนะครับวันละแค่ 0.5% เนี่ยก็น้อยใช่ไหมครับก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับนะหรือผมปรับเป็น 0.1% ดูซินะครับ 0.1% เนี่ยมันดูง่ายขึ้นแล้วนะครับนะแต่ผมอาจจะทำแบบ1ปีนะครับเก็บเรื่อยๆนะครับก็ได้ 44% นะครับฉะนั้น ถ้าเราใช้ทุนหลักพันเหรียญนะครับก็จะได้กำไรประมาณ400กว่าเหรียญนะครับนะถ้า1ปีทุกคนอาจจะมองว่าน้อยใช่ไหมแต่ถ้าเราเปลี่ยนไซส์เงินนะครับเป็นไซส์เงินที่ เยอะขึ้นนะครับอย่างเช่นเป็นสัก 10,000 เหรียญนะครับนะ 10,000 เหรียญก็จะได้กำไรปลายปีนะครับตอนจบปีเนี่ยครบปีแล้วจะมีกำไรประมาณ 4,000 เหรียญคิด 14% นะครับ ถือว่าถ้าคุณทำตรงนี้ผ่านนะครับคุณก็เป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับนะแค่วันละ 0.1% เองนะครับนะแต่เอาจริงๆผมอยากให้ทุกคนลองที่ 1% ก่อนถ้ามันยากนะครับ 1% คุณทำไม่ได้คุณค่อยปรับมาเป็น 0.5 แล้วก็ปรับมาเป็น 0.1 ทีหลังก็ได้นะครับนะดังนั้น ที่ทุกคนบอกว่า 1% มันง่ายนะครับลองไปทำดูก่อนนะครับนะแล้วคุณจะรู้ว่ามันยากแค่ไหนส่วนตัวผมเองรู้แล้วครับในฐานะที่เป็นเทรดเดอร์มา 6-7 ปีนี้นะครับบอกเลย 1% ทำยากมากนะครับนะเพราะความยากไม่ได้อยู่ที่เปอร์เซ็นต์นะครับความยากอยู่ที่แค่ชนะตลาดให้ได้วันหนึ่งเนี่ยก็ยากมากแล้วนะครับอย่างผมเองเนี่ยที่ผมผ่านมาผมไม่ได้เทรดเป็นแบบเก็บละ 1% อะไรนะครับผมเทรดแบบมี100ปั้นไป300นะครับปั้นไป400อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่เวลาผมเสียนะครับผมจะเลือกเสีย100นะครับนะถ้าผมเสียติดต่อกัน3วันก็เป็น300เหรียญเองนะครับผมก็ต้องเน้นว่าเอ้ยผมต้องเทรดแม่นนะครับเพื่อที่เก็บ หนี้ที่เก็บไอ้3วันเนี้ยกลับมาเป็นบวกให้ได้นะครับแต่ก็มีบางเดือนนะครับที่ขาดทุนเลยนะครับนะก็มีนะครับ นั้นผมจะ เป็นเหมือนสไตล์แบบ day trade นะครับก็คือถ้ามันผิดติดต่อกันเยอะเนี่ยก็มาเก็บทบต้นตอนท้ายทีเดียวแต่ถ้าวันไหนที่มันแบบมันถลำลึกอย่างเช่นผิดแล้วลบไปแบบ1,000 ดอลอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องตามแก้กันนานหน่อยนะครับฉะนั้นบางเดือนเนี่ยเราอาจจะเป็นการตามแก้พอร์ตอยู่นะครับไม่ได้มีกำไรแต่สิ่งที่ผมนำมาเล่าให้ฟังเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าทุกคนทำได้นะครับนะซึ่งผมพิสูจน์แล้วว่าเอ้ยถ้าเป็นผมผมทำได้ใช่ไหมนะครับผมรู้สึกว่าผ่านไป1ปีเนี่ยผมก็จะมีกำไรประมาณนี้นะครับแต่สิ่งที่มันยากเนี่ยคือเรื่องของความอดทนเรื่องของการใช้การเงินของแต่ละคนนะครับแตกต่างกันนะครับความต้องการเงินเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับวินัยคนก็ไม่เท่ากันอีกฉะนั้น ถ้าเราตั้งใจจะทำจริงๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับหรือคนที่เทรดอยู่แล้วเนี่ยอยากจะเทรดให้มันแบบเอ้ยฉันไม่แม่นแล้วฉันยอมแพ้ความแม่นยำในการเทรดแล้วอยากจะเก็บแบบปลอดภัยนะครับแล้วการเทรดให้มันง่ายขึ้นเนี่ยเราก็ลองใช้วิธีการนี้ดูนะครับแล้วผมก็จะทำตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับนะอันดับแรกนะครับทำยังไงให้เราเทรดง่ายขึ้นนะครับ1เราต้องมีโอกาสแก้ตัวที่สูงนะครับคือเราสามารถพลาดได้หลายครั้งนะครับอย่างเช่นผมมีทุน1,000 เหรียญใช่ไหมครับตรงนี้ แล้วผมใช้กลยุทธ์ใหม่ในการวางแผนการเงินนะครับกลยุทธ์ใหม่เนี่ยจะสามารถ วางแผนให้ผมได้30ครั้งนะครับฟังไม่ผิดนะครับผมมีโอกาสแก้ตัว30ครั้งนั่นหมายความว่าถ้าผมเทรดมาแล้ว30ครั้งไม่เคยชนะเลยนะครับผมก็จะขาดทุนอยู่ 1,000 ดอลลาร์นะครับแต่ถ้าผมชนะได้นะครับผมจะได้กำไรกลับมาทีละ 1% นะครับทันทีเลยนะครับนะนั่นหมายความว่า ตรงนี้เนี่ยผมมีโอกาสแก้ตัว30แต่ชนะได้กลับมา1ก็ปิดจ็อบได้เลยนะครับ นะนั้นเรามาดูในของจริงนะครับนิดหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า พอร์ตผมเนี่ยนะครับผมจะทำให้ดูว่าถ้าผมมี200เนี่ยผมจะเก็บทีเดียว 10% เลยนะครับเพื่อรัดไป10วันเลยนะครับขี้เกียจมานั่งวันวันหนึ่ง2วัน3วันอะไรเงี้ยมันเสียเวลาใช่ไหมครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวผมเลยย่อไซส์มาเป็นเทรดวันเดียวแล้วเก็บ 10% ให้ดูโดยการใช้กลยุทธ์ใหม่แล้วต้นทุนอยู่แค่200นะครับ นะไอ้200เนี่ยผมยกตัวอย่างว่ามันมีโอกาสแก้ตัวได้ถึง14ครั้งนะครับ นะมันมีโอกาสแก้ตัวได้14ครั้งนั่นหมายความว่า ผมเทรดผิด14ครั้งติดเนี่ยผมก็จะขาดทุน200ครับ นะแต่ถ้าผมเทรดถูกครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็จะมีกำไรกลับมาทุกรอบเลยนะครับฉะนั้นเห็นไหมครับว่าผมมีโอกาสแก้ตัวได้เยอะนะครับแล้วกำไรที่ผมเก็บเนี่ยมันต่ำนั้นสิ่งที่ทำให้เหตุการณ์เทรดมันได้กำไรหรือประสบผลสำเร็จง่ายขึ้นเนี่ยคือ สร้างโอกาสการแก้ตัวของเราเนี่ยหลายๆ ครั้งนะครับแล้วก็ทำกำไรให้ต่ำที่สุดนะครับอย่างที่ผมบอกแค่ 1% เองนะครับนะอ่ะเรามาดูการเทรดจริงๆกันนะครับนะคลิปนี้ก็อัดไว้นานแล้วนะครับนะแต่เพิ่ง มาอธิบายคลิปนี้นะครับอาจจะ ให้เห็นภาพกันเฉยๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ <coughs> อ่ะดูนะครับผมตั้งใจนะครับหาคู่เงินก่อนนะครับแล้วก็เลือกนะครับเนี่ยจะมี Excel บอกผมนะครับว่า ให้ออกเงินเท่าไหร่นะครับแล้วทุกคู่เงินเนี่ยผมจะเป็นการ random หมดนะครับไม่มีเทคนิคเข้ามาเกี่ยวนะครับนะฉะนั้นให้เห็นภาพว่าถ้าเราเทรดโดยการสุ่มแล้วเรามีโอกาสแก้ตัวถึง14ครั้งเนี่ย นะครับ14ครั้งเนี่ยเราขอชนะแค่ครั้งเดียวนะครับเพื่อได้กำไร 1% กลับมานะครับเท่านั้นเองนะโดยการวางแผนของเราผมจะแบ่งเป็นรอบนะครับ14รอบนะในรอบนี้ผมก็จะมีการวางแผนว่ารอบนี้วางแผนการเงินยังไงนะครับแต่รอบก็จะมีการวางแผนการเงินที่แตกต่างกันออกไปนะครับ14รอบนี้อย่าผิด14รอบนี้ติดต่อกันก็พอแล้วนะครับ เอาด้านนี้ออกไปชนะนะครับนะมันก็จะมีการบอกผมนะครับว่าเอ้ย Excel จะบอกแล้วว่าถ้าคุณชนะใช่ไหมเอาข้อมูลมาใส่ Excel สิ Excel ก็จะบอกว่าถ้าชนะให้ออกเงินเท่านี้แต่ถ้าแพ้จะออกเงินแบบนี้นะครับ Excel ผมก็จะมีความฉลาดนิดหนึ่งนะครับอันนี้อวยตัวเองนิดหนึ่งนะครับนะเอาไปเขียนเองนะครับนะผมเขียน Excel ขึ้นมาเพื่อให้มันบอกว่า ถ้าผมผิดออกเงินเท่าไหร่ถ้าชนะออกเงินเท่าไหร่นะครับนะ อันนี้ให้เห็นภาพไปเลยนะครับว่า Excel เนี่ยก็จะเป็นตัวเหมือนผู้ช่วยผมนะครับนะในการบริหารเงินนะครับส่วนตรงนี้เป็นการเทรดเนี่ยมันคือการเทรดสุ่มดังนั้นถ้าคุณมีเทคนิคซึ่งผมย้ำไปหลายคลิปแล้วว่าถ้าเรามีความแม่นยำอยู่แล้วประมาณหนึ่งนะครับเราเป็นคนเทรดแม่นนะครับเป็นคนเทรดที่รู้สึกว่าเอ้ยมีความแม่นยำประมาณนึงละนะครับเราลองตั้งเป้าหมายแค่ 1% ดูนะครับแล้วไซส์พอร์ตเราเป็นสัก10สัก1,000 เหรียญอย่างเงี้ยนะครับนะเปลี่ยน 1,000 เหรียญเนี่ยให้ไปเป็น 30,000 เหรียญซิง่ายๆคือเปลี่ยนเงิน 30,000 กลายเป็นเงินล้านให้1ปีเนี่ยก็ได้นะครับแต่1ปีเนี่ยอาจจะมองว่ามันนานไปใช่ไหมงั้นเราก็เทรดให้มันเหลือสัก3เดือนก็ได้หรือ6เดือนก็ได้นะครับโดยวิธีการผมก็คือ ตอนเช้านะครับเก็บ 1% ตอนเที่ยงเก็บ 1% ตอนบ่ายเก็บ 1% ตอนเย็นเก็บ 1% ก่อนนอนเก็บ 1% อะไรเงี้ยนะครับ นั่นก็เท่ากับว่า เราจะมีช่วงเวลาในวันหนึ่งเนี่ยเราเอา 1% เนี่ยหลายๆช่วงในแต่ละช่วงก็นับเหมือนกับเป็นรายวันไปเลยนะครับก็คือเอาอนาคตมาวางเป็นวันนี้วันเดียวนะครับอย่างเช่นเทรดวันนี้5เวลาใช่ไหมครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับแล้วก็สักดึกๆอีกสักอันนึงอะไรเงี้ยนะครับ ได้สัก 5 รอบนะครับ ก็คิดเป็น 5 วันภายในวันเดียวก็ได้นะครับ เพื่อลดระยะเวลาแล้วก็ให้มันถึงเป้าหมายได้ไวขึ้นนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ พอครบ 1% ปุ๊บหยุดนะครับ รอไปเลยตอนเที่ยงค่อยเทรดใหม่ พอตอนเที่ยงได้ 1% ปุ๊บก็รอไปเลยตอนบ่ายค่อยเทรดใหม่นะพอบ่าย 1% เสร็จปุ๊บก็รอตอนเย็นอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ เพื่อที่จะลดระยะเวลาการเทรดให้มัน drop ลงมานะครับ แล้วเป้าหมายก็จะ success ไวขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับพอชนะนะครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนยอดนะครับนะว่าเอ้ยเมื่อกี้เราออก 2 ใช่ไหม ถ้าชนะนะครับให้ออก 4.64 อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือ ในเรื่องของแผนการเงินกลยุทธ์ใหม่นะครับ มันจะเป็นการเรียบเรียงนะครับ ให้ผมเนี่ยวางแผนการเงินตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็จะบอกโอกาสผมด้วยว่าตอนนี้คุณเหลือโอกาสกี่ครั้งนะครับ ซึ่งระหว่างเทรดเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าเรามีความเสี่ยงแบบไหน มีความปลอดภัยอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าความเสี่ยงมันเริ่มสูงขึ้น ให้เรามานั่งวางแผนใหม่ก็ได้นะครับ เพื่อจัดการแผนของเราเนี่ยไม่ให้มันแบบถลำลึกเกินไปนะครับนะฉะนั้น เรื่องของการเทรดนะครับ มันไม่มีผิดมีถูก ไม่มีใครถูกทุกอย่างนะครับ <coughs> แล้วก็ไม่มีใครดีที่สุดนะครับ ฉะนั้นผมก็หวังว่าสิ่งที่ผมนำมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็เป็นไอเดียนึงนะครับ ที่อาจจะให้ทุกท่านเนี่ยนำไปใช้ได้อย่างเกิดประโยชน์ต่อการเทรดของท่านที่มีอยู่แล้วนะครับนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ฝากคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง The Investor ด้วยนะครับนะฮะส่วนท่านไหนที่อยากจะเรียนกลยุทธ์ใหม่นะครับ อยากจะรู้วิธีการเดินเงินอยากได้ไฟล์ Excel นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามผ่านเพจ Facebook Investor ตามนี้ได้เลยนะครับแต่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมแล้วก็ support เสมอมานะครับ เดี๋ยวมีความรู้เด็ดๆดีๆ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ